วันก่อนอาจารย์บอกเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วมันออกศูนย์ศูนย์ค่ะ อะไรกูไม่เคยใบ้หวยใคร มันจะออกได้ยังไงกูไม่เคยใบ้กูใบ้ตอนไหนกูใบ้หวยเหรอไม่น่ามั้งกูจะใบ้ได้ไงหวยศูนย์ศูนย์กูไม่เคยใบ้ ศูนย์ศูนย์ที่อาจารย์ตอบ เหรอไม่รู้จำไม่ได้อะมีคลิปด้วยเหรอคลิปมีไหม กูเนี่ยนะใบ้หวยไม่น่าใช่ละมั้ง อาจารย์ประชด อ๋อถ้าประชดอะใช่แต่กูไม่ได้ใบ้อะนะ ทำไมออกอะไรศูนย์ศูนย์ กูบอกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรอแล้วออกศูนย์ศูนย์ อ๋อแล้วนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย จำไม่ได้ไปพูดตอนไหนว่ากูไม่เห็นจำได้เลยว่าศูนย์ศูนย์อะไร ขอเลขสามตัวหน่อยค่ะ ไม่ถูกไม่เป็นไรขอเฉยๆศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขอเลขสามตัวหน่อยค่ะ ไม่ถูกไม่เป็นไรขอเฉยๆศูนย์ศูนย์ศูนย์
เราศูนย์ศูนย์ไงทั้งลาวทั้งไทยอ่ะ
อ๋อ
ออกทั้งลาวทั้งไทย
อ๋อ อุ้ยกูศักดิ์สิทธิ์แล้ว นี่กูศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเตรียมตัวธูปเทียนนะ ทองคำเปลว น้ำมันแป้งมาถูกูมาแปะกูมาขัดกูนะเตรียมตัวได้เลยว่ากูศักดิ์สิทธิ์แล้ว
แป้งถึงก็โถ
นี่กระโถนกูศักดิ์สิทธิ์เตรียมตัวมากราบไหว้ได้เลยมึงดู ที่กูพูดมีผิดไหม ถ้ากูเป็นหมอดูใบ้หวยแล้วกูแม่นขนาดนี้นะมึงเตรียมตัวกราบกระโถนกูได้เลยกระโถนกูจะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ที่กูพูดไว้มีอะไรไม่จริงมากนี่ จังหวะโบ๊ะบะทั้งที่กูไม่ได้มีเจตนาในการบอกหวยใครเลยแต่พวกมึงไปซื้อถูกศูนย์ศูนย์ นี่กระโถนกูศักดิ์สิทธิ์ของจริงเลย เข้าใจหรือยังจังหวะโบ๊ะบะที่กูพูดมึงมาตลอดเวลา เนี่ยจังหวะโบ๊ะบะ กูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยหาเหวอะไรพวกมึงไปถูกกันเอง มันไปตรงเองกูไม่ได้เกี่ยวข้องหาอะไรเลยกูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยใครเลยนี่กระโถนศักดิ์สิทธิ์มึงเข้าใจหรือยัง เนี่ยที่พวกมึงไปขอแล้วได้กันน่ะนี่นี่ นี่ กระโถนศักดิ์สิทธิ์กราบกระโถนกูซะ ศูนย์ศูนย์กราบกระโถนกู นี่ ที่มึงไปโดนนักใบ้หวยนักแม่นหวยใบ้กันแม่นจริงคนนี้เจ๋งเจ๋งจริงนี่ กระโถนกูกำลังจะเริ่มศักดิ์สิทธิ์กระโถนกูกำลังจะเป็นไวรัลในสังคมเพราะกูพูดว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วออกจริง นี่แล้วเป๊ะทุกตัว มึงไม่ต้องกลับหน้ากลับหลังเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องกลับสักตัวเป๊ะ มึงไปเอามาเลขตัวเลขไหนจากหมอดูร่างทรงที่ไหนมึงไปขอเทพเทวามามึงยังต้องกลับนะ สองสามสามสองสี่ห้าห้าสี่ของกูไม่ต้องกลับสักตัว ศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องกลับ ตรงเป๊ะ นี่กระโถนศักดิ์สิทธิ์แล้ว อย่าลืมซื้อทองคำเปลวแปะให้กูนะเอาทองคำแท้นะแปะกระโถนกูด้วยแล้วกราบกระโถนกูซะ กระโถนให้หวย
Preview.